นี่สูตรของอากง
อากงนะ
โอ้โห
ก็ดู
สูตรอากงเลยนะ
ถังกระเพาะปลาผมเนี่ยฮะ 40 กว่าปี
อ๋อ นี่เหรอ
นี่ นี่ นี่
ถังกระเพาะปลา
อ๋อ เก็บไปเป็นสัญลักษณ์เลยนะเนี่ย
ครับผม
อ๋อ
ใส่ผักชีแล้วก็ใส่
อันนี้เป็นถังกระเพาะปลา เดินเอาหรือว่าขายเอา
ครับผมครับ สมัยก่อนนี่ขายกระเพาะปลาเนี่ยใช้หาบเอา
อ๋อ อากงหาบเอานะ
อากงผมหาบ ไม่ใช่ผมหาบ
แล้ว
ไม่ได้หาบ
แล้วของลุงไม่เคยหาบ แต่เอาสูตรมาใช้
ครับสูตรนี้มันมาตั้งแต่อยู่เยาวราชแล้ว
ตั้งร้านขาย อยู่เยาวราชใช่ไหม
ครับผมครับ
กี่ปีแล้วครับที่กระเพาะปลาของลุงอ่ะ ที่สูตรเนี่ย
สูตรนี่อ่ะ ถ้าจะคิดนี่ประมาณสัก 200 ปีได้
200 ปีนะครับ อ๋อ ตั้งแต่สมัยอากงแล้วเนาะ
ตั้งอากงมาจากเมืองจีนเนี่ย
บรรพบุรุษ อ๋อ ครับ
เชิญ เชิญเลยครับ
พี่
FC มาเชิญเลยครับ ไปไหนล่ะ
ว่า
คาราบาวอ่ะ
คาราบาวอยู่นี่ครับ ตานี่ คาราบาวอยู่นี่
มาเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ อันนี้ฟรีนะครับ
ครับผม ลองชิม ลองชิมไป
กระเพาะปลานี่เขาเรียกสูตรอะไรครับ
ตัวมาดิ มาดิ
กระเพาะปลานี่เขาเรียกสูตรอะไร อ๋อ ตั้งชื่อไหม
สูตรคือกระเพาะปลาน้ำแดง
โอเคนะครับ ขอบคุณตามากครับผม ครับผม
ครับ ครับ เอาถ้วยมาอีก เอาถ้วยมาอีก
สูตรอากง
สอง
มา